สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะสำหรับวันนี้พบกับดิฉันอาจารย์พนภาสุภาธรธรรมนะคะ และอาจารย์เจี๊ยบพรประภาพันธ์บูรณะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ขาเราไม่เจอกันระยะเวลาหนึ่ง
ค่ะ
ที่อาจารย์ไม่ได้มาอัดตรงนี้
ใช่ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมค่ะที่เรียกร้องกันเข้ามานะมาแล้วมาแล้วนะคะ อาจารย์เจี๊ยบขาวันนี้อาจารย์เจี๊ยบจะมาพยากรณ์ไพ่ออราเคิลชุด
ค่ะ ชุดแสงสุขค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆชุดนี้เป็นชุดที่เรียกว่ามันเป็น standard ของไพ่ Oracle ของอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะ
ค่ะอ่าสำหรับไพ่ชุดนี้อาจารย์ก็มีเปิดสอนด้วย
ค่ะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมานะคะ ก็ยินดีที่จะสอนให้
ค่ะ
จะเป็นวันธรรมดาวันพุธ หรือว่าจะเอาเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ดิฉันขอสองวัน เสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ค่ะ
สองวันก็จบค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสนใจนะคะ เข้าไปที่เพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์เน้นย้ำสาขาบางขุนนนท์นะคะท่านผู้ชมเข้าไปใน
ค่ะ ค่ะ
inbox เลยค่ะ แจ้งความจำนงให้เจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะตอบกลับคำถามทุกคำถามท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์บอกว่ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พยากรณ์เริ่มเมื่อไหร่ดีอาจารย์คะเอาอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกันยายนเลยดีกว่า
ได้ค่ะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกันยานะคะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึงสามสิบ
ถึงสามสิบกันยายนค่ะ
กันยาย นนะคะ อาจารย์แถมทิ้งท้ายไหมสักใบสองใบนะ
โอเค โอเคเลยค่ะ
เออท่านผู้ชมรอนะคะสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันเลย
ค่ะ
นะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะ
ค่ะ
เช็คเช่นเคย คอนเซ็ปต์ของอาจารย์การงาน
ค่ะ ค่ะ ความรัก
ความรัก
โชคลาภค่ะ
โชคลาภน่าพลาดไม่ได้ท่านผู้ชมค่ะ มาวันแรกคือวันอาทิตย์
ค่ะ
เราไม่รีรอนะอาจารย์ค่ะหนูหยิบจับให้ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตอธิษฐานแทนผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
การงาน
การงาน ความรัก
ความรัก โชคลาภมา
โชคลาภ อาจารย์หนูค่ะ ถ้าเผื่อว่าเราถึง สามสิบ กันยาเนาะมันก็จะขาด
อืม
หนึ่ง ตุลา
มา
ใช่ไหมคะเอาถึง
ยาวๆไปเลยมะ
หนึ่ง ตุลาแล้วกันเนาะโอเค
จัดจัดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแม่หนูตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ <laughs> การงานนะคะของคนวันอาทิตย์นะคะเราก็จะได้รูปเป็นรูป Family แล้วเขาก็กอดเบบี้นะคะ
ค่ะ โอ้ โอ
มีน้อง้เล็กเกิดขึ้นมา น้องเล็กอันนี้เราทายในเรื่องการงาน
ค่ะ
ก็จะหมายถึงมีงานใหม่ๆเข้ามา งานใหม่ๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะอืม
เพิ่งเกิดก็เหมือนเด็กแรกเกิด
อืมค่ะ
ที่พ่อแม่ก็คือเจ้าของบริษัทหรือว่าเอ่อเจ้าของโปรเจกต์จะต้องทนุถนอมดูแลนะคะ
เออ ค่ะ
อันนี้ก็จะทายว่าคนวันอาทิตย์จะมีโปรเจกต์อะไรมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะ
ค่ะ
โอเค
นะ มีทั้ง Family Baby แล้วก็ Happy นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปเลยวันอาทิตย์แหมดีจังเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ความรัก
ความรักบ้าง
นะคะ ความรักนะคะมันจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังมีแฟนอยู่ก็ดูให้ดีนะคะ
โอ้ นะ
มันอาจจะเป็นในลักษณะยื่นหมูยื่นแมว
อะไรอย่างนี
อ่า เธออ้ยากให้ฉันรักใช่ไหม เธอก็พาไปเที่ยวไปซื้อของให้อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้เออต้องมีกำนันเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือไปฝาก
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ ถ้าเผื่อว่ามีครอบครัวแล้วก็อาจจะได้รับอะไรจากแฟน
เออ
แต่เราก็จะต้องตอบแทนอะไรเขาบ้างนะคะดูแลเขาให้ดี
อื ม อ่าเหมือนดูแลมาแล้วตลอดชีวิตท่านผู้ชม่ค่ะ
ค่ะ ใช
อาจจะของมีค่าให้นิดนึง
ได้ของขวัญหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือโชคลาภเนาะ
โชคลาภ
เราถึงวันที่หนึ่งตุลานะคะ
หนึ่งตุลาเลยหนึ่งตุลาเลย
โชคลาภมันยังเหมือนกับว่ามีใครกันท่าอยู่เลยค่ะ
ว้าว
วันอาทิตย์นะคะ
อ่า
วันของอาจารย์เจี๊ยบเลยยังมีใคร
หรือ หรืออาจารย์ขาถ้าจะเล่นเล่นกันกันไว้หน่อย
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ เลขที่ท่านหมายตาเอาไว้ อาจจะต้องเคียงข้าง
นี่
อาจจะต้องตลับหน้าตลับหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันเนี้ยผู้ชำนาญการตัวจริงเลย
ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
เราก็เขาเรียกไม่ประมาท
กันกันไว้หน่อยอ่า
ไม่ประมาทในการเสี่ยงโชคอะไรกันมาวันอาทิตย์ไปแล้ว
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือการตีความของไพ่ Oracle นะคะ
เสน่ห์ของเขาอ่ะ
อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบก็ตีได้แต่ว่าจะไปซื้อแล้วอาจจะมีคนดักหน้าอะไร มีคนกันเอาไว้ แต่อาจารย์หนูมองลึกไปกว่านี้อีกนะคะก็คืออะไรนะ
อ๋อ ค่ะ เลขที่ท่านหมายตาอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยเอาเลข
เนี่ยหมายตา หมายตาอ่า
อ่าท่านหมายตาสมมุติในแผงนะ ท่านหมายตาตรงนี้อาจจะมีข้างบน หรืออาจจะมีข้างล่าง ที่มันดักดักอยู่ ท่านผู้ชมค่ะก็ลองดึงดึง
ยอดค่ะยอดค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือการตีความออกไปได้แต่ยังไงเนี่ย
<laughs> ค่ะ
การตีความเราก็จะไม่หลุดไปจากภาพ่นะคะ
ใช นะคะ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับในเรื่องของมุมมอง
มุมมองและประสบการณ์
อ่า ด้วยนะท่านผู้ชมค่ะ
ซึ่งอาจารย์เจี๊ยบไม่มีประสบการณ์เรื่อง เรื่องเลขกันกันนี้เลยอ่า
กันกันนะคะ ก็คือ เอ่อ หนูอยู่ตรงนี้ แล้วก็พออาจารย์พูดมามันทำให้หนูเห็นภาพ
กันกัน อ่า
อ่า ถ้าหนูเป็นวันอาทิตย์มันมีกันท่า มันอาจจะมีกันหน้ากันหลังเขาเรียกเรียกข้างเคียงอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ จ้ะ จ้ะ
สำหรับท่านดึงมาท่านอาจจะได้ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง เอ้า ใครจะไปรู้
ได้
นะมาดูวันจันทร์บ้างท่านผู้ชมค่ะ
โอเค ค่ะ
มาค่ะ การงานค่ะ
การงานคนวันจันทร์ค่ะ
ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์และโชคลาภ
ความรักค่ะ และโชคลาภค่ะ การงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ
อืม อ๋อ
ก็จะเป็นรูปที่ เอ่อ มีคนแอบเอามือมาข้างหลัง นี่ก็คือว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างลับๆ
ค่ะ อ่า
นะ มีการช่วยเหลืออย่างลับๆความรักค่ะ
ค่ะ
ความรักมีคนดีค่ะ
อืม
เป็นความรักช่วงที่กำลังแฮปปี้นะคะ
ค่ะ
มีคน มีคนมาสนใจคุณ
ค่ะ
นะคะ หรือว่ามีคนรักให้ของอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาเป็นช่วงที่ดีของความรักละกันนะคะ
ค่ะหยิบยื่นมิตรภาพ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะคะ
ค่ะ ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะ
ว่า
ก็ ก็
ใส่ควัน
งงๆหน่อย งงๆหน่อยนะคะ หรืออาจจะคุณอาจจะกำลัง
ใส่ควัน
เอ่ งงหลงอยู่กับไอ้เรื่องการพนันหรือเรื่องโชคลาภอะไรอย่างนี้นะคะก็พอได้บ้างแหละ
อาจารย์คะให้หนู ให้หนูพูดแบบอะไรคิดแบบตลกตลกอาจารย์คะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมจุดธูปอาจจะดูขี้ธูปได้
ได้ได้ค่ะ ยอดมากเลยค่ะอาจารย์หนู
<laughs> ดูขี้ธูปได้ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้เขาฮิตอาจารย์เจี๊ยบเออประทงประทัดเนี่ยมันจะมีธูปแบบเป็นตัวเลขใครจะไปรู้อาจารย์เจี๊ยบพรประภานี่แม่นมากท่านผู้ชมค่ะหนูจะบอกให้
อืม นี่หรือว่าหรือว่าดูจากควันบุหรี่ของหลวงพ่อหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
หรือไปอะไรต่ออะไรนะคะ
ขี้ธูปนะเอออะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมค่ะอะไรที่มันก่อกำเนิดเกิดควันประทุงประทัดอะไรก็ว่ากันไปท่านผู้ชมช่วงนี้ฮิตค่ะต่อมาวันอังคารวันของหนูเองนะคะแต่หนูไม่ลำเอียงค่ะสำหรับทุกท่านที่เกิดในวันอังคารการงานค่ะความรักแล้วก็โชคลาภ
อืม ควันเออ วันอังคารค่ะ การงานนะคะของคนวันอังคารค่ะก็จะเอ่อ happy อยู่ช่วงหนึ่งหรือว่าโปรเจกต์อะไรมันก็จะไปได้ดีอยู่ช่วงหนึ่งแต่ต้องระวังว่ามันเป็นระยะสั้นๆคุณก็จะต้องวางแผนว่าต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงนะมันก็คงจะไม่ได้ดีอย่างนี้ตลอดไปก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ด้านดีงานจ็อบท่านผู้ชมค่ะสำหรับงานจ็อบท่านผู้ชมที่เมียงเมียงมองมองเรื่องงานจ็อบรีบกระโดดตะครุบตะคว้าไว้เลยช่วงนี้ดี
ค่ะ งานจ็อบ ค่ะ ค่ะงานจ็อบก็คือทำแล้วเสร็จไปเก็บเงินจบนะคะอ่ะและอันนี้เรื่องความรักก็ยังจะมีการเข้าใจผิดกันงอนงอนนะคะงอนงอนกันนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือการเข้าใจผิดต่างคนก็ต่างหวังดี
สั้นๆ ใช่ใช่อันนี้ดีมาก เออ เงินเงิน อื
เพียงแต่ไม่เข้าใจในจุดประสงค์ของแต่ละคนเท่านั้นเอง
ม ค่ะ ก็คือปรับจูนหันหน้าเข้าหากันแบบในภาพเลยนะคะหันหน้าเข้าหากัน
ใช่ ค่ะแต่อย่าทำตางอนอย่างนี้นะ
อย่างนั้นนะ
โชคลาภค่ะอาจารย์หนูผู้ชำนาญการ
<laughs> โชคลาภ โอ้โห
คิดหนัก
ล็อกหัวขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมคะ
แปลว่าเลขล็อกไหมคะ
<laughs> ล็อกมันก็อาจจะเป็นได้ทุกครั้งหรือเปล่าอาจารย์คะแต่ในนี้เขาบอกว่าอะไรอาจารย์คะหมายถึงความคิดที่ถูกปิดกั้นเหรอ
ความคิดที่หนักที่เครียด
อืม
แก้ไม่ได้แก้ไม่ตกนะคะมันก็อาจจะเป็นโชคลาภที่ที่คุณอาจจะยังไม่ได้และคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ
ค่ะนะคะ อืม ค่ะนะก็อย่าคิดมากก็แล้วกันนะคะเออเพราะว่าถ้าคิดมากเนี่ยเออเขาเรียกอะไรอ่ะในเรื่องของการ
ค่ะ เครียดอืม
ถ้าถ้าแบบมันจะซื้อหลายใบ
แล้วยังไง
<laughs> คิดมากมันจะซื้อหลายใบ
เพราะงั้นอย่าคิดมาก
อย่าคิดเยอะ
จะเอาใบไหนก็เอาใบนั้นเลย
นะคะดึงมาเลยค่ะแล้วไม่ต้องกังวลนะจะถูกไม่ถูกจะอะไรไม่อะไร
โอเค
เสี่ยงหยิบปั๊บเลิกค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่ต้องคิดมากนะคะ
ค่ะ แต่จะเอาเลขอะไรเดี๋ยวเราดูคลิปต่อๆไปของสมาคมใช่ไหมคะว่าจะเป็นเลขอะไรดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้เลย นะคะอันนี้ไม่ต้องคิดมากเขาบอกว่าคิดมากแล้วเดี๋ยวมันกังวลนะคะหยิบแล้วจบเลยค่ะ
พุธค่ะ
พุทเลยนะคะการงานค่ะ ความรักค่ะ โชคลาภค่ะ
คนที่เกิดวันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะ
ก็พูดเหมือนกัน
อ่า ความรักก็กำลังมีคนเข้ามาสนใจ
โอ้โห
เป็นดอกบัวแล้วก็มีผึ้งมาตอม
อืม
ผึ้งมาตอมดอกบัว
ค่ะ นะคะ อาจจะเรียกว่าเนื้อหอมไหม
อ่า เนื้อหอมนะคะ กำลังเนื้อหอมเลยนะคะ
ค่ะ มา
แล้วก็ เอ่อ ความรัก ความรักเนี่ย เดี๋ยวก่อนพูดผิด เมื่อกี้เรื่องการงาน
การงาน
เราจะแปลว่ามีคนมาตอมไม่ได้ เราต้องบอกว่ามีคนมาสนใจงานของคุณนะ
งาน <laughs> ค่ะ
เฉพาะเรื่องงาน มีคนมาสนใจงานของคุณและงานของคุณก็กำลังเบ่งบานนะคะ
อ่า ค่ะ
ที่พร้อมที่จะก้าวต่อไปหรือที่จะทำอะไรต่อไปเพื่อบริวารทั้งหลายแหล่ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
มีนก มีงู มีแมงปอ มีปลา
ท่านผู้ชม
เพราะว่างานจะต้องมาเลี้ยงบริวารเหล่านี้
อ่า ถ้าถ้าหนูมองโมเมนต์ก็คือท่านอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีอะไรดีๆนะ ได้รับการโปรโมทนะคะ
ค่ะ โอเค
ท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
ความรัก
ใบแดงแปลกันง่ายๆเลยน้องหนูขาช่วงนี้หยุดไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สต็อปไว้ก่อน
อืม
นะคะ แต่ใบแดงเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าแดงตลอดไปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ช่วงเวลาสั้น
มันก็จะต้องเอ่อหมดวาระหน่อยนึง หมดวาระก็ลงมาเล่นได้อย่างเดิม แต่ช่วงเนี้ยหยุดไว้ก่อนดีกว่า
ๆค่ะ หมายความว่าสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ถ้าช่วงนี้มีปัญหาปัญหาอะไรกันนะคะ ก็ยั้งรอเวลาไว้ก่อน่นะ
ใช
แล้วค่อยหันหน้าเข้าไปพูดคุยเจรจาอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้คืออารมณ์มันอาจจะร้อนไปนิดนึง
ค่ะ ถูกต้องค่ะส่วน
โชคลาภ
โชคลาภอ่ะ อันนี้ดึง ดึงเอาไว้แปลว่าอะไรอ่ะ โชคลาภดึงเอาไว้
<laughs> ขำ โชคลาภดึงเอาไว้ท่านผู้ชมค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเราจะไปเล่นตัวอื่นก็ให้กลับมาเล่นตัวเดิม
หนู อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หนูก็ไม่รู้ ปกติออราเคิลเขาทายไงคะอาจารย์ ถูกขัดใจ
คือจะหนีแล้วก็ดึงเอาไว้ ก็คือสมมติว่าถ้าโชคจะไปหาโชคลาภก็ดึงเอาไว้ หรือว่าโชคลาภจะจะหนีไปก็ดึงให้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเบื่ออยากจะออกนอกกรอบแต่ว่ายังออกไม่ได้
ถ้าเป็นหนูท่านผู้ชมคะ เออ ถ้าถ้า ถ้าเป็นหนูนะท่านผู้ชมคะ ตั้งแต่วันอังคารแล้ว <laughs> มาจนถึงวันพุธนะคะท่านผู้ชมค่ะชมคลิปของเรานะคะ หาทางออกดีๆ หาทางออกใหม่ๆ ที่ท่านเคยศึกษาหรืออะไรแบบเดิมๆ ท่านลองเปลี่ยนวิธีการนะคะ ลองฉีกตัวเองออกมาจากที่เดิมก็ได้มาดูคลิปเราอะไรอย่างนี้นะ
โอเค ค่ะ
เออ ลองมาดูนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนดึงท่านเข้ามาก็ได้
ค่ะ โอเค
ท่านผู้ชมคะเปิดใจนะคะ ดูคลิปของเราแล้วท่านจะได้อะไรดีๆก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้น อย่าหนีไปจากคลิปของเรา
อย่าหนีค่ะ เราจะดึงท่านผู้ชมเอาไว้นะคะ หนึ่งในนั้นอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยพยากรณ์แม่นมากท่านผู้ชมค่ะไม่มีพลาดต่อมาวันพฤหัสบดี
อ่ะโอเค
มาค่ะ การงาน ความรักค่ะ โชคลาภ
ค่ะ ไพ่เนี่ยนะคะอาจารย์หนู
ค่ะ
ต่อให้เราดูให้ลูกค้า
อืม
ทางไลน์ทางโทรศัพท์แต่ว่าเราเป็นคนเปิดให้ที่บ้านก็ยังแม่นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่น เอาจริง จริงท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าครูไพ่เนี่ย
การงานนะคะก็ดำเนินไปเรื่อยๆแต่ท่านอาจจะจะแบบว่าจะต้องทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะแต่การงานก็ไปเรื่อยๆตามชีวิตการงานรูทีนของมันไปนะคะ
เอ่อเรื่อยๆ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนความรักค่ะความรักตอนนี้ก็กำลังมีคนสนใจคุณก็ได้หรือคุณกำลังไปสนใจเขาก็ได้นะคะหรือถ้าคนที่แต่งงานแล้วก็จะหมายถึงว่าให้เอาใจใส่เขาหน่อยเขาอาจจะอยากให้เราสนใจเอาใจใส่เขามากขึ้นนะคะส่วนโชคลาภค่ะน้องหนูค่ะนี่เป็นเรื่องคล้ายๆกับว่าจะมีความชั่วร้ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราจะต้อง
อ่า อ่า โอ้ อื ม อืม มา อ๋อ
คือโชคลาภมาในทางที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหน่อยไหมคะ
อันนี้ก็คือ
ถูกไหมคะ
มันให้หนูทายท่านผู้ชมค่ะ มันก็มันก็นะท่านผู้ชมก็เสี่ยงรัฐบาลนี่แหละนะคะ แต่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ <laughs> ท่านผู้ชมศึกษาข้อมูลกันละกัน ถ้าเผื่อท่านซื้อรัฐบาลนะคะ ท่านก็ซื้อมันสองด้านกันละกัน อ่าเอาข้างหน้าไปข้างหลัง
<laughs>
เอาข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ก็ซื้อมันสักสองใบก็ได้
เอาเอาเป็นว่าโชคลาภของคนวันพฤหัสเนี่ย
เออ
พอมีบ้างมีค่ะแต่มัน
สิ่งที่ท่านคิดน่ะ สมมติท่านคิดเลขหนึ่งเลขสองท่านก็อาจจะมันอาจจะไปออกเลขสองเลขหนึ่งก็ได้ในสิ่งที่ท่านไม่คิดอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
ก็ลองลองดูก็แล้วกัน
อ่ะเอาเป็นว่าพอมีบ้าง
พอมียังไงก็มีนะคะ
ค่ะพอมีบ้างค่ะ ค่ะ
พฤหัสแล้วค่ะ สุขบ้าง สุขค่ะ การงานค่ะ ความรักค่ะ โชคลาภมาเลยค่ะ
การงานของคนวันศุกร์นะคะเป็นการปล่อยเนาะมันก็คือเรียกว่าถ้าคุณมีงานเยอะมากคุณจะต้องปล่อยอะไรออกไปบ้างค่ะอาจารย์หนู
โอ้โหโบยบิน ค่ะ ก็คือเหมือนกับอาจจะแบ่งให้คนนู้นคนนี้จัดสรรให้เขาทำบ้าง
ใช่ค่ะก็คือกระจายอำนาจไปบ้างหรือว่ากระจายงานไปบ้างหรือมีบางหลายสาขาคุณก็ต้องยกเลิกปล่อยไปบ้างแล้วแล้วที่เหลืออยู่เนี่ยจะ
กระจาย อืม อื ม
happy นะคะ
อืม
บางทีการที่มีหลายหลายสาขาไปเนี่ยคุมไม่ได้ค่ะนะคะ
อืม อืม
อ่ะความรักค่ะ
ความรักโอ้โห
ความรักโอ้โหเป็นรูปภาพแต่งงานนะคะมันก็คือ
อันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะก็คือว่า เป็นช่วงที่ดีมากที่คุณจะขอแต่ง้งานหรือว่าเป็นเป็นช่วงความรักที่ดีมาก
โอ ค่ะ
นะคะ
เออ ดีจังเลย
ค่ะ ส่วนโชคลาภค่ะแหมก็ความรักดีแล้วเนี่ยนะคะไอ้เรื่องโชคลาภมันก็ต้องเป็นคนละทางกับความรักนะอาจารย์
อ๋อเหรออาจารย์ โอ
อ่าใช่เขาบอกว่า
้
good luck in game ก็ต้องไม่ bad luck in love นะคะอาจารย์
เหรอ อันนี้ตกลงใครกระซิบ
อ่าพลายกระซิบก็ดู
ฟังคนรอบข้างเหรอ
ตามนั้นกันละกันตามคนที่คนมาบอก
ตาม ดูรายการเราท่านผู้ชมค่ะรายการเราบอก
ค่ะ
บอกว่าการเราเป็นอย่าง
คนนี้อาจารย์หนูคนนี้อาจารย์ทศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนี้ได้นะ
แล้วก็เอามาสรุปค่ะเลขไหนที่ตรงกันวิเคราะห์
ค่ะวิเคราะห์ วิเคราะห์เพราะมันบอกในเรื่องของความคิดใช่ไหมคะอาจารย์เออต้องวิเคราะห์
ค่ะ ต้องวิเคราะห์ค่ะต้องวิเคราะห์นะคะอ้าวันสุดท้ายค่ะอาจารย์
นะคะ อย่าฟังแบบไม่อย่าฟังแบบฟังแล้วฟังเลยคิดตามนะคะสุดท้ายท้ายที่สุดวันเสาร์ค่ะการงานมาความรักและโชคลาภหนูละลุ้นเดี๋ยวรอสองใบสุดท้าย
ค่ะการงานของคนวันเสาร์นะคะจะต้องเป็นรูปแก้ลดก็คือจะต้องมีการ
อ่ามา
แก้ไข
อื
บางอย่างให้มันดีขึ้น
ม ค่ะ
หรือถ้าคุณคิดว่าดีแล้วคุณตรวจสอบมันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนความรักค่ะความรักเนี่ยอาจจะช้ำใจนิดหน่อยหรือว่าคุณมีเรื่องอะไรที่มันยังฝังใจอยากจะลืมแต่มันยังลืมไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าๆก็พยายามลืมซะ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง โอ้โห ค่ะ อ๋อ อืม
นะคะอย่าอย่าเก็บมาเป็นอารมณ์นะคะส่วนโชคลาภค่ะอาจารย์หนู
ค่ะ นะคะ ค่ะ มาแล้ว
โชคลาภนะคะมันเป็นรูป ไอ ซี ยู นอนป่วย อาจารย์หนูจะว่ายังไงให้ดูเลข
เลขตามโรงพยาบาล
เลขของเตียงหรืออะไร
เตียงเลขห้องเลขอะไรใช่ไหมท่านผู้ชมค่ะท่านใดมีการข้องเกี่ยว
จะแปลอย่างนี้ก็ตีไปนะคะแต่ถ้าตรงๆอาจารย์ว่าคนวันเสาร์อย่าเพิ่งเสี่ยงเลย
วันเสาร์ อ่า ค่ะนะเออ
นะคะเดี๋ยวจะต้องนอน ไอซียู
นอนไอซียู
นะคะอ่ะ
อ่าทีนี้อาจารย์ค่ะ
อ่ะก่อนที่จะไปใบสุดท้ายของอาจารย์หนูเนี่ยนะคะอาจารย์เจี๊ยบขอพูดนิดนึงว่าการเรียนไพ่เนี่ยนะคะ
อื ม มา ค่ะ
มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นอะไรมาเลยก็เรียนดีค่ะเรียนแล้วเพื่อนฝูงจะลุมตอม
เออ ค่ะ โอ้โห
นะคะไปไหนมาไหนนี่เรียกว่าเป็นนางเอกมีเสน่ห์เป็นนางเอกของงานเลยใครๆก็ดูให้บ้างดูให้บ้าง
เขาเรียกมีเสน่ห์นะ อืม ค่ะ ใช่ใช
นะคะแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาให้ตัวเองได้
่ นี่แหละ
นะคะหรือคนที่เป็นหมอดูอยู่แล้ว ในศาสตร์อื่นนะคะจะเป็นโหราศาสตร์หรือว่าเลขเจ็ดตัวเอาอันนี้ไปนะคะเพื่อที่จะสรุปอีกทีนึงหรือว่าเพื่อที่จะถามคำถามเล็กๆนั่นนะคือเล่นได้ค่ะเอาไปเรียนเพิ่มเติม
อืม ประยุกต์ผสม อื
นะคะแล้วก็เอาไปใช้ด้วยกันเนี่ยจะดีมากแล้วลูกค้าจะชอบตรงนี้แหละค่ะเพราะบางทีตัวเลขหรือว่าดวงดาวอะไรลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องละค่ะนะคะแต่พอเขาเห็นภาพเนี่ยเขาเข้าใจเลย
ม ค่ะ อืม อืม หยิบเองนับเองนักเลงเลย
นี่นะคะโชคลาภของคุณเป็นรูปนอน ไอ ซี ยู เขาก็เข้าใจว่ามันจะแปลว่ายังไงค่ะนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่อาจารย์สมบูรณ์สุขเขาวาดโดยวัฒนธรรมประเพณี
อืม ค่ะ
ความเข้าใจคนไทยนั่นแหละเพราะฉะนั้นคนไทยปัจจุบันด้วยนะคะเพราะก็จะเข้าใจ
การสื่อสารอย่างง่ายใช่ใช่
เนื้อหาความหมายของคนที่เขาเขียนเนี่ยได้อย่างง่ายๆเลย
ค่ะ ท่านผู้ชมอันนี้หนูจะบอกว่าสำหรับบางท่านนะคะที่ไม่ใช่เป็นหมอดูมืออาชีพแต่อยากเรียนเอาไว้นะคะหนูแนะนำว่าท่านสามารถที่จะวางแผนชีวิตในแต่ละวันได้โดยการเสี่ยงทายหยิบไพ่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ดูของตัวเองได้นะคะไม่ไปดูใครบางคนบอกฉันไม่อยากยุ่งเรื่องของใครแต่ว่าอยากที่จะดูเพื่อตัวเองท่านผู้ชมค่ะลงทุนครั้งเดียวท่านใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะสำหรับอาจารย์เจี๊ยบก็เปิดสอนมา
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ จ้ะ ลงชื่อไว้ก่อนเลย และอาจารย์เจี๊ยบก็จะเปิดให้ตามนั้นนะคะขอเสาร์อาทิตย์ติดกันก็ได้ค่ะ
ค่ะ ได้สองวันก็จบแล้วอาจารย์เจี๊ยบบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ขา
อ่ะให้โชคลาภนะ
อาจารย์หยิบเลยอาจารย์หยิบเลย
ของของเมื่อกี้วันไหนที่ยังพอมีโชคมีลาภอยู่บ้างนะคะ
มีมันก็พอมีบ้าง
เอาใบเดียวเนาะ เอาใบเดียวนะเอาใบเดียวเนาะ
เอาใบเดียวเลยเหรอ สองใบดีกว่าไหมอาจารย์
สองใบแล้วมันจะเป็นกี่เลขอ่ะ
มาเอามันมีกี่เลขเนี่ยในเนี้ย
ก็มันก็มีศูนย์ถึงเก้าสิบ ศูนย์ถึงเก้าสิบ
อ๋อมันเป็นเลขคู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาใบเดียวก็ได้อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์
ใบเดียวนะคะ เอาใบเดียวนะคะเอาเอาเอาของเก่ามาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเกิดเลขตัวเดียวเอามาค่ะมามาท่านผู้ชมค่ะ
เอาของเก่ามาด้วยนะคะ ค่ะ เพราะว่าพูดกันตรงๆเนี่ย อาจารย์เจี๊ยบให้เนี่ย ถ้า ถ้าตัวเองไม่เล่นเองเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้
อันนี้หนูเชื่อเพราะว่า
แต่ถ้าตัวเองเล่นเนี่ย ไม่ได้เลยอะค่ะ
ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวอาจารย์เจี๊ยบไม่เล่น
อาจารย์เจี๊ยบ
<laughs> ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะ
อาจารย์เจี๊ยบไม่เล่นเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีโชคลาภทางนี้เลยแปลว่ามีโชคลาภทางด้านความรัก
ค่ะ โอ้โหอย่าพูดหนูอิดเบาๆอาจารย์แฮปปี้อยู่คนเดียวเลยนะเออ
อ่า แสดง อ่ะ เลขหนึ่งนะคะ ขอให้โชคลาภแก่ผู้ที่ดูจนสุดท้ายครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กรุณากดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ
เพราะถ้าเกิดไลค์น้อยเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบเหี่ยวเลยค่ะ แบบไม่มีกำลังใจเลยนะคะ
อ่า
อ่ะ ขอโชคลาภค่ะ
แทนแทนแทน
บอกไปเลยค่ะ แปดหก
นี่เลยท่านผู้ชมค่ะเลขนี้แปดหกท่านผู้ชมค่ะเลขนี้นะคะไพ่ใบนี้คือเลขแปดเลขหกความหมายของมัน
ไม่ต้องดูความหมายเอาเราเอาเลข
ไม่ต้องดูเพราะเราจะเอาเลข
ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าเอ๊ะแล้วฉันซื้อแล้วฉันจะไปอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้คืออาจารย์เจี๊ยบอธิษฐานอะไร
เอาเราเอาเลขค่ะ ใช่
อธิษฐานเอาเลขท่านผู้ชมค่ะมีเลขแปดกับเลขหกราหูกับศุกร์นะคะมาแล้วสองเลขแล้วท่านผู้ชมค่ะจบข่าวสำหรับวันนี้อาจารย์คะก่อนที่จะจากท่านผู้ชมไปเราประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าท่านอาจารย์ดรพิญโยคงเจริญค่ะท่านมาสอนโหราศาสตร์เขาเรียกว่าพยากรณ์ดวงคนดวงเมือง
ค่ะ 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 อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ยังจะมีรอบบ่ายถึงบ่ายอ่าบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นก็จะเป็นโหราศาสตร์ไทยฟรี
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะมาเรียนเนี่ยได้ยาวๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับท่านที่อยากที่จะเข้ามาขอรับคำพยากรณ์นะคะเรามีเจ้าหน้าที่ อาจารย์คณาจารย์เนี่ยนั่งพยากรณ์ทุกวันแต่ละวันก็แตกต่างศาสตร์กันไปนะคะสำหรับท่านที่อยากที่จะทราบว่าเอ๊ะวันนี้มีศาสตร์อะไรมันจะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่าโทรมาสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ค่ะหรือถ้าท่านผู้ชมบอกว่าอยากที่จะดูกับอาจารย์เจี๊ยบจังเลยอาจารย์เจี๊ยบมาไหมคะโทรนัดได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะอาจารย์เจี๊ยบจะเข้าประจำอยู่ในวันพุธอยู่แล้วท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วอย่าลืมนะคะสนใจเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
inbox เข้ามาในเพจนะคะแล้วก็แจ้งความจำนงขอเลขที่บัญชีกับแอดมินได้เลยรับรองว่าท่านไม่เสียที่นั่งแน่นอน
ค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนก็ขอลาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์สำหรับทุกๆท่านประสบความสำเร็จนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ